เคยสังเกตไหมว่าคนบางคนดูใจร้ายขึ้น ทั้งที่ลึกๆแล้วไม่ใช่คนแบบนั้นเลย จริงๆ แล้วหลายครั้ง ความใจร้ายไม่ได้เกิดจากนิสัย แต่เกิดจากประสบการณ์ที่ทำให้สมองเรียนรู้ว่า ต้องป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้เจ็บอีก เมื่อเคยโดนทำร้ายทางใจมาก่อน สมองจะสร้างกำแพงอัตโนมัติ เช่น ทำเฉย แกล้งแข็งแรง หรือปิดรับความผูกพัน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อผลักใครออกไป แต่เพื่อปกป้องหัวใจที่เคยพังจนลืมวิธีเปิดอีกครั้ง คนที่ดูใจร้ายอาจเป็นคนที่ครั้งหนึ่งเคยอ่อนโยนมาก เคยให้มาก เคยหวังดีจนหมดแรง และเคยผิดหวังจนไม่มีแรงเชื่อใจเหมือนเดิม การปิดใจจึงเป็นเหมือนการพัก เป็นการเก็บหัวใจไว้ในที่ปลอดภัย จนกว่าจะพร้อมกลับมาอ่อนโยนอีกครั้ง และบางทีแทนที่จะตัดสิน ลองมองว่าภายใต้ความแข็งกระด้างนั้น อาจมีความกลัวซ่อนอยู่ ความกลัวที่จะเจ็บซ้ำ ความกลัวที่จะไว้ใจผิดคนอีกครั้ง และความกลัวที่จะไม่พอสำหรับใครสักคนอีกแล้ว